กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันไปต่างๆ นานาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องรัฐ Texas ของสหรัฐอเมริกา อาจแยกตัวเป็นเอกเทศไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางอีกต่อไป โดยเฉพาะเรื่องที่ว่ากลุ่มผู้ว่าการรัฐขั้วพันธมิตรพรรคฝ่ายค้านรีพับลิกัน ประกาศพร้อมใช้งานทหารหน่วยป้องกันประเทศ แนชนัล การ์ด ที่จะประจำการอยู่ในรัฐต่างๆ เพื่อสนับสนุนรัฐ Texas ในการรับมือกับปัญหาพรมแดน ที่กำลังทำให้ Texas ขัดแย้งรุนแรงกับรัฐบาลกลาง พ่วงมาด้วยประวัติศาสตร์ของรัฐ Texas เอง ก็มีความเป็นตัวตนสูงกว่ารัฐอื่นๆ ทำให้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอีกครั้ง เหตุการณ์สำคัญสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกา โดยคลิปนี้เราจะพาไปดู 10 เรื่องจริงควรรู้เกี่ยวกับรัฐ Texas ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน 10. Texas เคยเป็นสาธารณรัฐ Texas มาก่อน สาธารณรัฐ Texas หรือสาธารณรัฐเทคัส คือรัฐเดี่ยวที่ใช้ระบบการปกครองแบบมีประธานาธิบดี เป็นรัฐเอกราชในทวีปอเมริกาเหนือ โดยมีการสถาปนาตนเองขึ้นมาจากรัฐโกอาวีลาและเทคัส ซึ่งถือเป็นรัฐดั้งเดิมก่อนจะมาเป็น Texas ในปัจจุบัน มีการแยกตัวออกมาจากเม็กซิโก และกินพื้นที่การปกครองส่วนหนึ่งของอเมริกา สาธารณรัฐ Texas มีการสถาปนาตนเองตั้งแต่ปีคศ 1836 ถึงปี 1846 ก่อนที่จะมีการผนวกดินแดน Texas เข้าด้วยกันกับอเมริกา 9. Texas มีประชากร 31,420,000 คน ซึ่งมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 2 ของอเมริกา รองจากแคลิฟอร์เนียที่มีประชากร 40 ล้านคนเท่านั้น มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 รองจากแคลิฟอร์เนีย แต่ Texas มีพื้นที่ใหญ่กว่าพร้อมทรัพยากร เช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมากกว่า โดยเมืองฮิวสตันเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในรัฐ Texas และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของประเทศ 8. ผู้คนมากกว่า 30% ของประชากร Texas พูดภาษาสเปน ซึ่งมีภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และภาษาอเมริกันอินเดียนในบางท้องที่ แม้แต่ชื่อรัฐเองก็ยังใช้ภาษาสเปน อย่าง รัฐฟลอริดา เมืองลอสแอนเจลิส ลาสเวกัส ซานตาเฟ และโคโลราโด 7. Texas เคยมีประธานาธิบดีอยู่ถึง 5 สมัย ก่อนจะเสียเอกราชไป การแยกตัวออกจากเม็กซิโกเมื่อปี 1836 ทำให้นายเดวิด เจ เบอร์เนส ได้รับการแต่งตั้งโดยคณะผู้แทนในการชุมนุมแห่งปี 1836 ซึ่งเป็นการแต่งตั้งชั่วคราวเท่านั้น ก่อนจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีขึ้นมา เริ่มดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 16 มีนาคมปี 1836 ประธานาธิบดีคนที่ 2 แซมฮิวสตัน หรือที่รู้จักกันในชื่อพลตรีแซมูเอลฮิวสตัน เป็นรัฐบุรุษนักการเมือง และทหารชาวอเมริกันในคริสตศตวรรษที่ 19 ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมปี 1836 หลังจากประธานาธิบดีคนแรกไม่กี่เดือน ประธานาธิบดีคนที่ 3 มิราโบ บีลามา ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมปี 1838 ประธานาธิบดีคนที่ 4 คือแซมฮิวสตัน ถูกเลือกให้ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่ 2 ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมปี 1841 และประธานาธิบดีคนที่ 5 แอนสันโจน ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมปี 1844 ซึ่งตัวเขาได้ตายลงเมื่อ 3 กรกฎาคมปี 1845 แต่ยังมีการดำรงตำแหน่งจนถึง 19 กุมภาพันธ์ปี 1846 โดยมีรองประธานาธิบดีเป็นผู้ทำหน้าที่แทน 6. พื้นที่รัฐ Texas มีขนาดใหญ่กว่าประเทศยุโรปตะวันตกทุกประเทศ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 695,662 ตารางกิโลเมตร และถ้ารัฐนี้เป็นประเทศก็จะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 40 ของโลก ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยอีกด้วย 5. รัฐ Texas มีผลิตภัณฑ์มวลรวมของรัฐนี้รัฐเดียว GDP รวมมากกว่าประเทศรัสเซียเสียอีก โดยในปัจจุบันจากผลการสำรวจ World Economic แสดงให้เห็นถึง GDP รัฐ Texas อยู่ที่ 2.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรัสเซียมี GDP อยู่ที่ 1.862 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเกิดแยกตัวออกเป็นประเทศจะเห็นว่ามูลค่าเศรษฐกิจในรัฐ Texas นั้นมีขนาดใหญ่อันดับท็อปๆของโลก 4. จำนวนวัวในรัฐ Texas มีมากเกือบ 3 เท่าของประชากรสิงคโปร์ เมื่อปี 2023 มีการสำรวจวัวในรัฐ Texas นั้นมีจำนวนถึง 12 ล้าน5แสนตัว โดยประเทศสิงคโปร์มีจำนวนประชากรเพียงแค่5ล้าน9แสนคนเท่านั้น และถ้าเอาวัวของรัฐ Texas มาอยู่รวมกับคนในสิงคโปร์ใน 1 ตารางกิโลเมตร แทบจะเดินชนวัวกันเลยทีเดียว 3. รัฐ Texas มีไร่ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการเลี้ยงวัวและเกษตรกรรมอื่นๆ พื้นที่เพาะปลูกของรัฐ Texas มีชื่อว่าแวกกอเนอร์แรนด์ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่บางประเทศซะอีก โดยมีขนาดพื้นที่ถึง 510,527 เอเคอร์ หรือประมาณเกือบๆ 1,270,000 ไร่ 2. รัฐ Texas เคยถูกปกครองกับประเทศต่างๆมากถึง 6 ประเทศด้วยกัน ถ้าไล่เรียงตามไทม์ไลน์ประกอบไปด้วย สเปน ฝรั่งเศส เม็กซิโก สาธารณรัฐ Texas สมาพันธรัฐอเมริกา และสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนั้น รัฐ Texas ต้องการประกาศตัวเป็นเอกราชที่มีการปกครองเป็นของตนเอง มากกว่าที่จะมีรัฐบาลกลางคอยควบคุม 1. รัฐ Texas เป็นที่ตั้งของโรงงานรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทเทสลา มีชื่อว่ากิกะ Texas บุคคลที่รวยที่สุดคืออลิส วอลตัน ผู้ก่อตั้งวอลมาร์ท เครือธุรกิจค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทรัพย์สินทั้งหมด 65,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2.348 ล้านล้านบาท บริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในรัฐ Texas AT&T เป็นบริษัทข้ามชาติด้านโทรคมนาคมของสหรัฐ เป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 และโทรศัพท์คู่สายใหญ่เป็นอันดับที่ 1 ในสหรัฐ และยังรวมไปถึงบริษัทมากมายอย่าง Exxon Mobil หนึ่งในบริษัทน้ำมันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Dell หนึ่งในบริษัทผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก GameStop ผู้ค้าปลีกวิดีโอเกม เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กล่าวมาตั้งอยู่ในรัฐ Texas ทั้งหมด รัฐ Texas ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่มากกว่าประเทศไทยถึง 5 เท่า ขนาดพื้นที่และทรัพยากรที่สำคัญอย่างน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ในสุดท้ายแล้วจะสามารถแยกตัวออกจากสหรัฐอเมริกา และประกาศตัวเป็นเอกราชได้หรือไม่นั้น ติดตามสถานการณ์กันต่อไป เพราะงั้นเพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ